สวัสดีครับคุณจิรัก วันนี้ 31 ธันวาคม 2565 วันสุดท้ายของปีแล้ว เดี๋ยววันนี้ผมอยู่ที่ ริมแม่น้ำมูลตรงสะพานเสรีประชาธิปไตยเดี๋ยวจะพาไปเดินดู ถนนคนเดินที่เขาเปิดใหม่เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เพิ่งเปิดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่เองฮะ เดี๋ยวไปดูกันฮะ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศ บน สันเขื่อน บนทางเดินริมแม่น้ำมูล สะพาน ตรงนี้จะเป็นสะพานคู่กันฮะก็พูดว่าเป็น4เลนนะเนาะข้างละ2เลนสะพานละ2เลน อันนี้เป็นอาคาร ตลาดสดตลาดใหญ่แต่ตอนนี้เขากำลังดัดแปลงเพื่อปรับปรุงเป็นสำนักงานเทศบาลท่านจะย้ายสำนักงานเทศบาลมาไว้ที่ตลาดใหญ่เสร็จแล้ว สำนักงานเทศบาลก็จะเป็นสถานีตำรวจสถานีตำรวจก็จะย้ายมาที่ สำนักงานเทศบาลที่อยู่ปัจจุบันนี้แล้วก็ โรงพยาบาลอุบลก็จะใหญ่ขึ้นโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์ เดี๋ยวเรามาดูถนนคนเดินกันนะ อันนี้ก็คือถนนคนเดินและดนตรีริมน้ำของเทศบาลเมืองอุบล ตรงนี้เป็นถนนที่สร้างใหม่ฮะ ตรงนี้ที่ท่านเห็นนี่ฮะจะเป็นถนนที่สร้างใหม่ อยู่ เลียบแม่น้ำมูลไปจนกระทั่งถึงนอกเมืองเลยฮะถึงถนนรอบเมือง ถนนรอบเมือง ครับและนี่คือถนนคนเดิน และ ดนตรีริมน้ำ ของเทศบาลเมืองอุบลนะฮะ ตรงนี้เป็นสะพานเสรีประชาธิปไตยกับสะพาน ผมจำอีกฝั่งหนึ่งไม่ได้ มีเวทีการแสดงตรงนี้ฮะ ตรงนี้มีไฟแสงสีนะใต้สะพานฮะ ครับและตรงนี้ก็คือส่วนของ ถนนคนเดิน ซีกซ้ายอาหารเย็นซีกขวาอาหารร้อน ก็ น้องๆมาเตรียมการแสดงกัน แล้วตรงนี้ก็เป็นโค้งน้ำพอดีฮะ ก่อนจะเข้า ใต้สะพาน ก็จะเป็นโค้งน้ำ ฮะตรงนั้นเป็นโค้งน้ำ แล้วนี่ก็ส่วนของตลาดสดเนาะ ส่วนของถนนคนเดิน เดี๋ยวผมจะเดินเข้า คุณจะรักเดี๋ยวผมจะเดินเข้าด้านซ้ายก่อนด้านซ้ายที่เป็นโซนอาหารเย็นนี้นะฮะ เดี๋ยวเราก็เดินวน โซนอาหาร เย็น บิงซู โอ้น่าทานจังเลยบิงซู คุณที่รักว่าน่าทานไหมล่ะฮะ แบบนี้เท่าไหร่ โอ้ถูกมากเลยฮะถูกมากเลย สำหรับบิงซู ก็ เป็นร้าน น้ำเต้าหู้เฉาก๊วย ส่วนเรื่องนี้เป็นน้ำหอม มินิเค้ก ไมโลดิก นานแล้วนะไม่เจอขนมแบบนี้ กล้วยฉาบฮะ ตรงนี้เป็นภาพวาด ก็สตรอเบอรี่โยเกิร์ต งั้นเราอาศัย เดินบนพาสเวย์ที่ริมเขื่อน ก็คงจะได้เห็นบรรยากาศ ตอนนี้อากาศเย็นกำลังสวยนะ คุณจิรักฮะถนนเส้นนี้เนี่ยเป็นจริงๆเป็นถนนที่จะเลียบแม่น้ำมูลไปจนถึงถนนบายพาส เรียกว่า แต่ท่านยังไม่ได้เปิดอย่างเป็นทางการนะเนาะถนน พ่อค้าแม่ค้าก็กำลังเตรียม ค้าเตรียมขายกัน โกโก้ไอ้เหี้ย <laughs> คืออะไร น่าตื่นเต้นจัง ให้คุณที่รักดูบรรยากาศของสะพานข้ามแม่น้ำมูล ที่ท่าตลาดอุบลอีกครั้งหนึ่งฮะนี่ฮะ ฝั่งที่เรายืนอยู่นี้เป็นฝั่งอำเภอเมืองอุบลราชธานีฝั่งนู้นก็เป็นฝั่งอำเภอวารินชำราบบ้านผมเองฮะ ฝั่งนู้น เรียกว่าเป็นสองเมืองที่ติดกันเพียงแม่น้ำมูลขั้นนะฮะ โค้งน้ำให้ดูอีกครั้งหนึ่ง คิดว่าคลิปนี้จะไม่ตัดต่อจะเป็นเทคเดียวฮะ ลูกชิ้นปิ้ง อันนี้ก็แม่ คือโซนนอกก็จะเป็นลักษณะว่าของใช้ของเครื่องใช้ ข้าวของเครื่องใช้ของเล่นอันนี้เป็นอาหาร ตรงล็อกกลางนี่มันจะเป็นอาหาร ทุเรียนสตรอเบอรี่กล่องละ60ไม่แพง กล่องเล็กลูกเล็กกล่องละ20ถือว่าไม่แพงฮะ
น้ำส้มไหมคะ10 บาทค่ะ
ถูกจังเลย
อะโวคาโดด้วยนะคะ
ครับโอเคก็น้ำผลไม้ฮะ มีอะโวคาโด
เลยนะคะ
6 ขวด50นะแม่ sale on sale เลยฮะตอนนี้
วันนี้เขาดาวค่ะลดพิเศษ
ฮะ ฮะ มีผักสลัด มี อะไรนะ ถั่วอะไรต้นอะไรผมลืม ที่เป็นต้นอ่อนเอามาผัด ก็ ซาลาเปานมสด เขาก็กำลังกะเกียมกันฮะ ขนมนางเล็ด ป๊อปคอร์นมะขามคลุก มะม่วง อันนี้ขายมะม่วงน้ำปลาหวาน เวทีการแสดงก็กำลังมีการเตรียม เครื่องไม้เครื่องมือกัน นะ ก็จะมี การแสดงดนตรี คิดว่าเป็นจาก ของ ทหารหรือเปล่าไม่แน่ใจ เดี๋ยวผมเดินเร็วๆ เดี๋ยวเดินเร็วๆเพื่อให้คุณที่รักได้ดูเยอะๆเนาะ กระเป๋า คือซี่ขอบซ้ายขอบนอกสันเขื่อนนี่จะเป็นคล้ายๆว่า ของใช้นะฮะของใช้ของเล่น ส่วนของกินจะอยู่ตรงขวามือของเราเนี่ยฮะ เบอร์เกอร์ สตรอเบอรี่โยเกิร์ตน้ำผลไม้ กระปุกออมสิน สวยจังเลย สวยฮะกระปุกออมสิน สีออกหวานแหวว ของหวาน อ๋อเขาจะมีที่นั่งสำหรับรับประทานอาหารถึงว่าเขาบอกว่าตรงนี้จะเป็น อาหารเย็นตรงนั้นอาหารร้อนอาหารร้อนก็คือเขาจะมีโต๊ะ ไปวางโต๊ะไว้ตรงที่บาทวิถีฝั่งนู้นได้ ซูชิ ตรงนี้ก็ยังเป็นข้าวของเครื่องใช้ สลายอบกรอบ ขนมถ้วยฮะ ขนมถ้วยตะไล อันนี้จะเรียกว่าถ้วยตะไล เดี๋ยวมาซื้อ <laughs> เดี๋ยวมาซื้อ กล่องละ ขนมถ้วยมีกะทิสด ฮะมีขนมเปียกปูน ซูชิ อันนี้ขนมจีนก้อยขนมจีนก้อยข้าวปุ้นภาษาอีสานก็คือข้าวปุ้นนะเนาะสำหรับขนมจีนในภาษาภาคกลางเดี๋ยวพาไปดูโค้งน้ำอีกนิดหนึ่งฮะ เดี๋ยวพาคุณที่รักดูโค้งน้ำอีกนิดหนึ่ง ฮะ ก็ โค้งน้ำตรงนั้นนะเนาะฮะ คุณที่รักโค้งน้ำตรงนั้นน่ะ ส่วนมาก ก็คือ พูดง่ายว่าเวลาเขาจะลอยอังคารเนี่ยเขาจะเลยโค้งน้ำที่ขึ้นไปอีกนะฮะ ที่จะไปลอยอังคารกัน จะเลยโค้งน้ำนี้ไปจนถึงเกือบมูลน้อยฮะ มูลน้อยที่น้ำมูลมาเชื่อมกันอีกรอบหนึ่ง นะฮะ เขาจะไปลอยอังคารตรงนู้น โอเค สวยฮะช่วงนี้เป็นโค้งพอดีฮะคุณที่รักจะเห็นนะว่าไฟเนี่ยโค้งไปทางนู้นเลยฮะ เห็นนะว่าไฟมันโค้งไป เดี๋ยวเรามองกลับไปที่สะพานที่ฮะ นั่นก็คือสะพานเสรีประชาธิปไตย เดินต่อฮะเพื่อจะได้ดู เทคนี้ผมจะไม่ตัดเลยจะปล่อยให้ดูยาว โอเค ก็แน่นอนอุปกรณ์ปีใหม่ ก็ยังเป็น ของใช้ ซี่ที่เราเดินเนี่ยขวามือของเราเนี่ยเป็นอาหารเย็นก็ประเภทว่าเดินถือกินถือดื่มไปได้เลย นะครับ แซนด์วิช ข้าวคลุกกะปิ
ค่ะแซนด์วิช15 บาทค่ะ
นะ มาอุดหนุนกันนะคุณที่รักมาอุดหนุนกัน ปลาหมึก
โอ้ยเขาเห็นในบางใหญ่
น้ำอ้อย น้ำผลไม้น้ำผักน้ำผลไม้ กระเป๋าถือผู้สุภาพสตรี100 บาทฮะ ตรงนี้มีร้านขนมจีน แล้วตรงนี้ก็มี นวดผ่อนคลายนวดแผนโบราณ กระเป๋าเสื้อกันหนาว ของเล่นแน่นอนกับเด็กๆก็ ต้องถือว่าเป็นสิ่งที่ชอบ อ๋อตรงนี้ท่านเอาผักสดมาขายฮะ ก็มีผักสดมาขาย หมกไก่ก็คือ อาหารอีสานฮะตรงนี้ มีแกงอุจจาระเหล็กด้วย กะหรี่ปั๊บ ข้าวโพดย่างฮะ ไม่ได้กินนานแล้ว ด้านนี้ก็เป็นเคสโทรศัพท์แล้วก็กับเครื่องประดับ ข้าว ซีไข่ขนม กระเป๋า น้ำพริก น้ำพริกมีหมูหวานมีน้ำพริกฮะ คุณที่รักก็ดูไว้นะผมมาถ่ายคือผมจะพยายามไม่ได้เดินเร็วแล้วคุณที่รักเอาสนใจก็มาดูกัน ลูกชิ้น ตรงนี้ก็เป็นพวก อุปกรณ์ อิเล็กทริกแล้วฮะ รู้สึกว่าอาหาร ที่ไม่ร้อนอาหารเย็นเนี่ยจะหมดแล้วฮะสิ่งนี้ ตรงนู้นก็จะเป็นอาหารร้อน เดี๋ยวผมก็ตัดเป็นอีกคลิปหนึ่งนะ ก็มีนวด พอดีมี จุดหนึ่ง ที่ น่าสนใจ จะมีจุดหนึ่งฮะ คือจุดตรงนี้คงจะเป็นบริเวณของวัด นะฮะคงจะเป็นบริเวณของวัด ก็ คงมีการรื้อกำแพงออกตอนนี้เรามาซีกร้อนแล้วนะฮะผมข้ามมาซีกร้อน คือ ตรงที่เห็นตรงนี้เนี่ย เดิมก็คงเป็นแนวกำแพงวัดนะฮะท่านเลยย้ายอัฐินะฮะเห็นไหมช่องอัฐิคือผมเลยบอกว่าแปลกนิดนึงนะฮะ ช่องอัฐิท่านก็โอเคย้ายขยับขึ้น ฮะพระองค์นี้เดิมก็ มีอยู่แล้ว นะ คุณที่รักเห็นเนาะว่าจะมีการ จากเขารื้อกำแพงวัดตรงนี้ตรงที่เรายืนตรงนี้เนี่ยจะ ฮะตรงที่เรายืนตรงนี้เนี่ยจะเป็นแนวกำแพงวัดนะฮะ คราวนี้ท่านรื้อกำแพงวัดท่านคงทำพิธีย้ายอัฐินะฮะ ที่อยู่ตามกำแพงวัดเนี่ยนะฮะท่านก็ย้ายขึ้นไป โอเคก็ถือว่าเป็นกุศโลบายที่ดี จัดทำไว้ให้สวยจัดทำไว้ให้สวยด้วยฮะ เดี๋ยวไปซีกฝั่งเย็นเดี๋ยวเราก็เลิกกลับมาซีกฝั่งร้อนของเรา นะฮะ ก็ยาวพอสมควรนะฮะคุณที่รัก ถือว่า ระยะยาวพอสมควร ตอนนี้เราเดินมาก็คง รวมๆ300 เมตรแล้วฮะ ในช่วงที่เป็น ถนนคนเดินนะฮะ มีรองเท้ามี หมวกไหมพรมก็ตามฤดูกาลนะเนาะ ผม กำลังมองว่า มันไปได้อีกยาวไหม สรุปว่าซีกทางอาหารเย็นเนี่ยอาหารแบบเย็น ไม่ค่อยมีแล้วฮะเหลือซีกทางนู้น อ๋อข้างในเข้ามาก็เป็นเสื้อผ้าแล้วทีนี้ฮะ ต่อจากนี้ก็ แต่เดี๋ยวเราไปเดินริมน้ำก่อน สนุกสนานเลย พาร์ทเวย์นี้ท่านทำใหม่ฮะ พาร์ทเวย์ที่เรากำลังเดินอยู่เนี่ย โค้งน้ำ นู่นนะไปสุดแสงไฟตรงนู้นนะฮะคุณที่รักก็จะเป็นมูลน้อย นะฮะ สุดแสงไฟตรงนู้นจะเป็นมูลน้อยที่ออกมาลงแม่น้ำมูล นะฮะ จะเป็นมูลน้อยที่ออกมาลงแม่น้ำมูล ก็เรียกว่าตรงนั้นแหละฮะ ส่วนมากก็จะไปลอยอังคารก็คือเลยตรงนั้นขึ้นไปนิดนึงฮะ ก็คือเรือก็จะแล่นมาเนาะ แล่นมาจากสะพานจากวัดสุปัตก็แล้วแต่หรือฝั่งวลินก็ ใต้เลยสะพานไปหน่อยหนึ่ง ก็จะแล่นมาพื้นนะฮะแล่นมาเข้าโค้งน้ำแล้วก็แล่นขึ้นไปนู้น นะ เลยหลอดไฟที่เราเห็นสุดท้ายนะตรงนั้นก็ไปอยู่กลางน้ำแล้วก็โอเค ลอยอังคารลงมา สวยงามครับคุณที่รักแสงยามเย็น ให้คุณที่รักดูแสงยามเย็นก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะเดินต่อ โอเคเดี๋ยวเราเดินต่อกันฮะ ผมคิดว่า ตรงนี้เป็นโซนเสื้อผ้าแล้วฮะทีนี้ เป็นโซน เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายนะฮะ สวยๆฮะคุณที่รัก เราเดินมาก็ เจอวิวสวยๆ ฮะโซนเสื้อผ้าออกไปอีกนิดหนึ่งก็จะสุดแล้วฮะ ลมเลย ลมแรงลมแรงฮะ โอเค สุดแล้วฮะนี่หมวก ไหนๆมาแล้วจะเดินวนให้เดินให้สุด แล้วขากลับจะเดินเร็วนิดนึงนะฮะ คุณธีระครับตอนนี้ผมมาสุดทางทิศตะวันตกฮะ ตอนนี้เป็นทิศตะวันตกสุด ถนนคนเดินแล้วฮะ นะ เดี๋ยวเราจะเดินกลับ เมื่อกี้เราเดินมาในซีกซ้ายคือซีกขวาที่เราจะเดินกลับนี่เนาะ ที่เป็นของร้อน ส่วนท้ายๆนี่จะเป็นเสื้อผ้า นะฮะ ส่วนท้ายๆจะเป็นเสื้อผ้า เนี่ยข้างหลังแผงนี่ก็เป็นเขตวัดนะฮะท่านเอากำแพงออกแล้ว โอเคนะฮะ ตรงนี้เป็นเขตวัดนะฮะข้างหลังเนี่ย ท่านเอากำแพงออกแล้ว ฮะตรงนี้ก็เป็นของร้อน นะเป็นพวกอาหารร้อนๆอาหารย่างอาหารปิ้งนะฮะ บอกคุณเยอะก่อนแบตผมจะหมดนะฮะ ก็ แบตจะหมดก็จบตรงไหนตรงก็ตรงนั้นนะเนาะ จบตรงไหนก็ตรงนั้น ก็ลองมาเดินดูฮะถนนคนเดินจังหวัดอุบลราชธานีถนนคนเดินของเทศบาลอุบลราชธานีเนี่ยจะมีวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะฮะ จะมี สัปดาห์ละ3วันคือศุกร์เสาร์อาทิตย์ แล้ววันนี้เป็นวันที่ 31 ธันวาคม เป็น 4-5 ชั่วโมง 5 ชั่วโมงสุดท้ายของปีนี้แล้วฮะ งั้นคุณที่รักอาจจะมา เข้าดาวหรือ บอกรักใครบนริมฝั่งแม่น้ำมูลได้ฮะ ถือโอกาสจากลาไปก่อนฮะเจอกันเมื่อเจอกันครับรักทุกคนเลยครับจบตรงไหนตรงนั้นเนาะไปแล้วสวัสดีครับ ปิ้งย่าง มาล่า ไปแล้วบ๊ายบาย